ในเมืองเล็กๆชื่อเรเวนวูดมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเอมิลีซึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ขณะที่เธอกำลังเก็บข้าวของของเธอเธอสังเกตเห็นกลิ่นแปลกๆออกมาจากตู้ใบหนึ่งในโถงทางเดินเธอเปิดประตูตู้และต้องตกใจเมื่อพบศพนอนอยู่ข้างใน เอมิลี่โทรหาตำรวจทันทีและพวกเขาก็มาถึงที่เกิดเหตุหลังจากนั้นไม่นานศพถูกระบุว่าเป็นชายท้องถิ่นชื่อจอห์นซึ่งหายตัวไปหลายสัปดาห์ตำรวจเริ่มการสืบสวนค้นหาเบาะแสในบ้านและสัมภาษณ์เอมิลี่และเพื่อนบ้านของเธอ ในขณะที่การสืบสวนดำเนินต่อไปเอมิลี่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจในบ้านของเธอเองเธอไม่สามารถสั่นคลอนความรู้สึกที่มีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเธอและเธอก็เริ่มฝันร้ายเกี่ยวกับศพในตู้ของเธอ เธอมั่นใจว่าเธอกำลังตกเป็นเป้าหมายของฆาตกรและเธอจะเป็นเหยื่อรายต่อไป คืนหนึ่งขณะที่เอมิลี่กำลังจะเข้านอนเธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากโถงทางเดินเธอเปิดประตูห้องนอนอย่างระมัดระวังและเห็นเงาร่างหนึ่งเคลื่อนมาทางเธอเธอพยายามวิ่งแต่ร่างนั้นตามทันและทำให้เธอหมดสติไป เมื่อเอมิลี่ตื่นขึ้นเธอถูกมัดไว้กับเก้าอี้ในห้องนั่งเล่นของเธอนักฆ่ายืนอยู่ตรงหน้าเธอถือมีดเขาเปิดเผยว่าเขาเฝ้าดูเธอตั้งแต่เธอย้ายเข้ามาในบ้านและเขาฆ่าจอห์นเพราะเขาคิดว่าเขาเข้าใกล้เอมิลี่มากเกินไป ฆาตกรอธิบายว่าเขาวางแผนที่จะฆ่าเอมิลี่มาหลายสัปดาห์แล้วและที่เขาเลือกเธอเพราะเขาคิดว่าเธออ่อนแอและเปราะบางเอมิลี่พยายามให้เหตุผลกับเขาแต่เขาไปไกลเกินไปเขายกมีดขึ้นเตรียมจะโจมตี ในขณะที่นักฆ่ากำลังจะฆ่าเอมิลี่ตำรวจก็บุกเข้ามาในบ้านพวกเขาติดตามผู้นำและมาถึงทันเวลาเพื่อช่วยเธอฆาตกรถูกจับและเอมิลี่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา ผลพวงของความเจ็บปวดเอมิลี่ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเธอทนอยู่ในนั้นต่อไปไม่ได้เพราะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในเธอย้ายไปเมืองใหม่โดยหวังว่าจะเริ่มต้นใหม่และทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง หลายปีต่อมาเอมิลี่กลับไปที่เรเวนวูดเพื่อเยี่ยมบ้านเก่าของเธอได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดและดูใหม่เอี่ยมขณะที่เธอเดินผ่านโถงทางเดินเธออดไม่ได้ที่จะนึกถึงศพในตู้เธอสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับฆาตกรและเขาต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมของเขาหรือไม่ เอมิลี่ไม่เคยลืมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอในบ้านหลังนั้นแต่เธอปฏิเสธที่จะปล่อยให้มันกำหนดเธอเธอเดินหน้าต่อไปและตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ขณะที่เธอออกจากบ้านเป็นครั้งสุดท้ายเธอกระซิบคำอธิษฐานในใจถึงจอห์นชายผู้พบศพในตู้ของเธอ เธอหวังว่าเขาจะพบกับความสงบสุขและนักฆ่าของเขาจะไม่สามารถทำร้ายใครได้อีก และด้วยเหตุนี้เอมิลี่จึงขับรถออกจากราเวนวูดทิ้งอดีตไว้ข้างหลังเธอครั้งแล้วครั้งเล่า